คำถามนะคะ คือโยมอยากเรียนถามว่า สำหรับภิกษุสงฆ์เนี่ยที่ทราบ ว่าท่านไม่ได้ปฏิบัติตาม ข้อบัญญัติที่พระพุทธเจ้าวางไว้
อ่าฮะ
ท่านทราบแต่ท่านไม่ทำ
อ่าฮะ
ท่านทำในสิ่งที่ ท่านคิดว่าสะดวกท่านเป็นที่มาของลาภปัจจัยอะไรต่างๆก็แล้วแต่
อ่าฮะ
โยมเน้นว่าเฉพาะพระที่รู้อยู่แก่ใจนะคะว่าท่านไม่ได้ทำ ทีนี้ท่านก็ มาอาศัย เครื่องแบบของ พระพุทธเจ้าคือ
อืมฮึ
สวมผ้าเหลืองถือบาตรถือจีวร แต่ว่าออกมาสอนธรรมะกับญาติโยม
อ่าฮะ
โดยที่เอาของปลอมมาไม่ใช่คำพุทธเจ้า
อ๋อ อ่าฮะ
อย่างนี้เนี่ยในความรู้สึกโยมคือโยมรู้สึกว่า พระก็มีส่วนในการหลอกลวงประชาชนเหมือนกัน
อืมฮึ
เพราะในความรู้สึกโยมที่ในฐานะที่เป็นผู้สูญเสียเนี่ย โยมคิดว่าถ้าพระทั่วประเทศเนี่ย เอาคำพุทธเจ้าจริงๆมาสอนเนี่ย
อืม อืม
ญาติโยมอาจจะหลุดพ้นไปเยอะแยะก็ได้หรืออย่างน้อยรักษาชีวิตไว้ได้
อืม อืมอืม
ซึ่งพระ เป็นคนที่รับเมสเสจจากพระพุทธเจ้า
อ่าฮะ
ตั้งแต่แรกเดิมเป็นคนที่พระพุทธเจ้าไว้ใจ
อ่าฮะ อืม
แล้วเป็นคนที่ต้องบอกว่าชาวไทยทุกคนที่ทำบุญเนี่ยก็เพราะว่าศรัทธาพุทธเจ้า
แหมคำนี้ว่าไว้ใจพระเจ้าไว้ใจใช่พระเจ้าไว้ใจลูกศิษย์ตัวเองภิกษุมากที่สุด
นะคะ ใช่ค่ะ
ว่าจะเป็นทายาทแห่งธรรมะของท่านให้ได้
ใช่ แล้วประชาชนทั่วประเทศไทย
อืม
ก็เข้าไปหาพระ
อ่าฮะ
ใช้คำว่าพระ แต่พระที่ทราบอยู่ว่าตนไม่ได้ปฏิบัติตามอริยวินัยทราบอยู่ว่าตนไม่ได้ทำหน้าที่
อ่า
แล้วมายังมาปฏิบัติภารกิจของตัวเองต่อไป
อืมฮึ
อย่างเงี้ยในความรู้สึกโยมรู้สึกว่าพระก็มีส่วนในการหลอกลวงญาติโยม
อืมฮึ
ทำให้ญาติโยมหนึ่งเสียทรัพย์สองไม่หลุดพ้น
อืมฮึ อ่าฮะ
ไปทำบุญที่วัดจริงกลับมาบ้านปัญหามีเหมือนเดิม
อืมฮึ
ไปทำบุญที่วัดจริงบริจาคเงินจริงกลับมาบ้านก็มีความทุกข์อย่างเดิมแต่พระได้ไปแล้วพระได้ทรัพย์ของบุคคลญาติโยมที่ทำมาหากินเหนื่อยยากไปแล้วแต่ญาติโยมไม่ได้ธรรมะกลับมาแก้ปัญหาตัวเอง
อืม อืมฮึ อืมฮึ อืมฮึ
ซึ่งโยมคิดว่าปัญหาเนี้ยมันเป็นปัญหาที่ คือโยม คิดว่ามันเป็นวงกว้างของประเทศไทยแล้วถ้าจะรอกลุ่มพระขยับเนี่ยอาจจะต้องขอความร่วมมือญาติโยมช่วยขยับด้วย
อืมฮึ อืมฮึ อ๋อ
คือถ้าญาติโยมหันมาสนใจพุทธวจนะญาติโยมจะทราบว่าหลักในการตรวจสอบพระแท้กับพระปลอมเนี่ยคืออะไร
อ่าฮะ อ่าฮะ
ญาติโยมต้องหยุดสนับสนุน พระที่ไม่ปฏิบัติตามคำศาสดา
อ่าฮะ อืมฮึ
เพราะพระพุทธเจ้า ท่านได้กำชับ ว่าภิกษุทั้งหลาย ไม่ให้ พระพุทธเจ้าไม่บอกว่าภิกษุทั้งหลายไม่ให้ภิกษุทั้งหลายเนี่ยบัญญัติเพิ่มหรือตัดทอน
อืม
ให้สมาทานศึกษาในสิกขาบทที่บัญญัติไว้แล้วอย่างเคร่งครัดอยู่เพียงใดความเจริญก็เป็นสิ่งที่ภิกษุหวังได้อยู่เพียงนั้นเพราะฉะนั้นตรงนี้เนี่ย
ใช่
ในฐานะวันนี้ที่โยมเข้ามาศึกษาเนี่ย โยมมั่นใจว่า หลักที่พระพุทธเจ้าวางไว้ ว่าให้เราเนี่ยไม่ได้เชื่อใครเชื่อตัวเองเนี่ยโดยที่เอากลับไปตรวจสอบกับหลักธรรมหลักวินัยฟังแล้วจำไว้เขาพูดอะไรกลับมาตรวจสอบเมื่อเราตรวจสอบแล้วเรารู้ได้เฉพาะตนเนี่ย เราน่าจะหยุดการส่งเสริมพระปลอมเหล่านั้น เพื่อ ชีวิตที่ดีของ ลูกหลานเรา ครอบครัวเราต่อไปเพราะ ต้องบอกว่า ตั้งแต่เราเกิดมาเนี่ยเราก็เห็นคนไปวัดมากมายแต่คนที่มาหลุดพ้นหรือว่าเข้ามาเข้าใจธรรมะจริงๆเนี่ยน้อยมาก
อืม
นะคะโยมเร็วๆนี้มีงานทำบุญที่บริษัท
อืม อืม
นะคะเป็นพระในกรุงเทพ
อืม
พระมาด้วยกันหลายรูปเลยขณะที่นั่งรอพระมาให้ครบเนี่ยโยมถามพระ ซึ่งไม่ได้สวมจีวรที่ย้อมด้วยน้ำฝาดนะคะ
อืม
โยมก็มีโอกาสถามว่า ขอสนทนาธรรมะนะคะ โยมอยากทราบว่าอยากให้ท่านเนี่ยช่วยแนะนำในเรื่องของสัมมาวาจาในอริยมีองค์แปด
อืมอืม
แต่ท่านตอบโยมว่า ดำริชอบการงานชอบอะไรสองสามอย่างแต่ท่านจำไม่ได้ แต่ท่านบวชสวดสามารถสวดได้คล่องปากขึ้นใจในภาษาบาลีซึ่งโยมไม่เข้าใจ
อ่าฮะ อ่าฮะ
ตรงเนี้ยโยมรู้สึกมันเป็นความผิดพลาด มากซึ่งถ้าพระไม่ทราบเนี่ยอริยมรรคมีองค์แปดเนี่ยแล้วประชาชนจะหลุดพ้นได้ยังไง
อ่าฮะ
แล้วเราจะฝาก ลูกหลานเรากับใครอะ
อืม
ใช่ไหมคะเพราะฉะนั้นโยมคิดว่าณวันนี้เนี่ย
อืม
เราได้มีโอกาสรู้จักพุทธวจนะแล้วก็ ในฐานะคนที่สูญเสียนะคะก็อยากที่จะขอเชิญชวนให้ทุกๆท่าน เข้ามาร่วมกันศึกษาจริงจัง แล้วก็ ถ้าเป็นไปได้ก็คือเราก็ต้องช่วยกันสนับสนุนพระที่ดี นะคะเลิกสนับสนุนพระที่ไม่ปฏิบัติตามหลักธรรมหลักวินัย
อืม
แล้วโยมเชื่อว่าพระที่ดีจะ มีจำนวนเพิ่มมากขึ้นอีกมากมายมหาศาล นะคะเพราะว่ามีพระดีๆอีกหลายท่านที่เข้ามาบวชมีศรัทธาแต่ยังไม่มีโอกาสได้เข้าถึงพุทธวจนะ
นะ
พระที่ตามมารุ่นหลังๆเนี่ยที่เข้ามาบวชเนี่ยก็จะได้อานิสงส์ตรงนี้ไปด้วย
อืม
นะคะก็คาดหวังว่าญาติโยมก็มีส่วนสำคัญไม่ใช่น้อย นะคะซึ่ง
อืม
ทั้งญาติโยมเองและหมู่คณะพระเนี่ยทุกวันนี้ที่เราทำกันเนี่ยโยมเชื่อว่ามันเริ่มน้ำซึมบ่อทรายแล้วด้วยบารมีพระพุทธเจ้าเนี่ย โยมก็หวังว่าพุทธวจนะจะกลับมา รุ่งเรืองอีกครั้งหนึ่งนะคะ
นะ
ขอบพระคุณค่ะ
ก็เชื่อในบารมีของพระศาสดานะ คำของศาสดาเราเองตรวจสอบได้ ทั้งเหตุผลหลักฐานต่างๆนะ